สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 19 สิงหาคม 2566 กลุ่มชาติแอฟริกาตะวันตกกำหนดวันดีเดย์สำหรับการแทรกแซงไนเจอร์ด้วยการใช้กำลังทหารนำประชาธิปไตยคืนสู่ประเทศไนเจอร์ กลุ่มชาติแอฟริกาตะวันตกหรือว่าประชาคมเศรษฐกิจแห่งรัฐแอฟริกาตะวันตกที่เรียกกันสั้นๆว่าอีโควาสได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าพวกเขาได้กำหนดวันดีเดย์สำหรับการแทรกแซงไนเจอร์ด้วยการใช้กำลังทหารเพื่อฟื้นฟูอำนาจประธานาธิบดีที่ได้รับการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย โดยทางด้านอับเดล ฟัตตาอูมูซากรรมาธิการฝ่ายการเมืองสันติภาพและความมั่นคงของอีโควาสกล่าวว่ากองกำลังทหารพร้อมที่จะไปทุกเมื่อที่ได้รับคำสั่งสำหรับการแทรกแซงทางทหารของไนเจอร์ดีเดย์ถูกกำหนดแล้วซึ่งเราจะยังไม่เปิดเผยให้กับใครนั้นได้รับทราบและย้ำว่าสิ่งที่กลุ่มให้ความสำคัญมากที่สุดยังคงเป็นการฟื้นฟูรัฐธรรมนูญในเวลาที่สั้นที่สุดเขาบอกว่าเราจะไม่มีส่วนร่วมในการพูดคุยที่ไม่รู้จบมันจะต้องได้ผลนอกจากนี้เรายังเรียกร้องอีกครั้งให้ปล่อยตัวผู้นำโดยชอบธรรมของไนเจอร์นั่นก็คือประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ดบาซูมที่ถูกกักขังบริเวณในบ้านพักพร้อมกับภรรยาและลูกชายนับตั้งแต่เขาถูกโค่นอำนาจโดยกองทหารไนเจอร์เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 นอกจากนี้รัฐบาลทหารไนเจอร์ยังอ้างว่าได้มีการรวบรวมข้อมูลหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับทางด้านโมฮัมเหม็ดบาซูมในข้อหากบฏต่อแผ่นดินซึ่งหากถูกตัดสินว่ามีความผิดเขาอาจเจอโทษประหารชีวิตกับการรัฐประหารที่เกิดขึ้นนั้นบรรดาผู้นำอีโควาสมีมาตรการการคว่ำบาตรและออกคำขาดต่อรัฐบาลทหารไนเจอร์ให้ลงจากอำนาจภายใน1สัปดาห์หรือเผชิญกับการแทรกแซงทางทหารที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ นั่นคือเหตุผลที่เราบอกว่าตัวเลือกทั้งหมดอยู่บนโต๊ะแล้วหากรัฐบาลทหารต้องการใช้แนวทางสันติในการฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยด้วยตามรัฐธรรมนูญในประเทศเราก็สามารถล้มเลิกการเลือกทางทหารได้เพราะไม่ใช่ทางเลือกที่เราต้องการนั่นคือทางด้านในส่วนของมูซาได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวแต่ว่าเขาไม่บอกนะครับว่าดีเดย์ที่บอกว่าจะใช้กำหนดเรื่องของกำลังทหารเข้าไปจัดการกับกองกำลังของไนเจอร์นั้นจะใช้เมื่อไหร่แต่ที่ผ่านมานั้นไนเจอร์เองก็เตรียมความพร้อมนะครับด้วยมีการเจรจากับทางด้านกลุ่มวากเนอร์เพื่อให้ช่วยดูความสงบเรียบร้อยและทางด้านไนเจอร์นั้นได้มีการประกาศปิดน่านฟ้ามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้เพราะหวั่นวิตกว่าจะถูกตะวันตกนั้นแทรกแซงและก็นี่แหละครับในส่วนของอีโควาสเองหลายชาตินั้นก็ไม่ได้เห็นด้วยกันทั้งหมดนะครับในการที่จะใช้กำลังทหารแทรกแซงไนเจอร์นะครับอย่างเช่นมาลีบูกินาฟาโซเหล่านี้พวกเขาไม่เห็นด้วยรวมถึงแอลจีเรียที่บอกว่าถ้าหากใช้กำลังทหารเข้าไปจัดการกับทางด้านไนเจอร์นั้นก็จะส่งผลกระทบกับชาติเหล่านี้ทางด้านมาลีและบูกินาฟาโซนั้นถึงกับประกาศนะครับว่าถ้าใช้กำลังทหารจัดการกับไนเจอร์ก็เท่ากับว่าเปิดสงครามกับมาลีและบูกินาฟาโซด้วยเช่นเดียวกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ